เรากำลังเดินไปบนถนนสายหนึ่งและพบกับกำแพงสูงขวางกั้นทางเดินของเราถ้าเราเกิดความท้อถอยแล้วก็ยอมแพ้ง่ายๆด้วยการเดินหันหลังกลับไปทางเดิมเราก็จะไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายที่เราต้องการได้ถ้าเราพยายามหาทางข้ามกำแพงด้วยวิธีการต่างๆก็เท่ากับว่าเราได้หาทางผันขวาอุปสรรคในชีวิตและเมื่อทำสำเร็จเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ ที่เราสามารถทำสิ่งที่ยากลำบากได้สำเร็จจิตใจของเราจะเข้มแข็งขึ้นมีกําลังกายกําลังใจทำให้เราสามารถเดินทางต่อไปได้อกไกลและเมื่อเราพบกำแพงอื่นๆอีกเราก็จะไม่รู้สึกกลัวเพราะเราสามารถผ่านอุปสรรคเช่นนั้นมาก่อนแล้วความท้อถอยหรือว่าวิ่งหนีไปโดยไม่คิดแก้ไขนี่ไม่ได้ช่วยให้เราสบายใจขึ้นเพราะถึงอย่างไรเราก็หนีอุปสรรคในชีวิต ไปไม่พน้นเรากำลังเดินไปบนถนนสายห